สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร วันนี้มาดูนาที่ ตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย นาผมเองครับ <laughs> นี้ข้าวจัดมินเบอร์ 5ตั้งแต่หว่านครับให้น้ำไปแค่หนเดียวเองครับ ตอนนี้ดินแห้งอีกแล้ว ดินแตกอีกแล้วครับพี่น้องครับ แต่ข้าวยังเขียว อยู่ครับ แตกกอแล้วครับข้าว ดูครับพี่น้องครับ ข้าวต้นเสมอกันครับ ฉีดฮอร์โมนกิ่งทอง ไปแค่หนึ่งหนครับ นี่ครับ เดี๋ยวผม จะพาไปดูอีก แปลงหนึ่งครับ ตรงนี้อีกหนึ่งแปลงครับพี่น้องครับ นี่ครับเขียวเหมือนกันครับ ฉีดกิ่งทองไปหนึ่งหนเหมือนกัน คลิปเมื่อกี้ ถ่ายอยู่ตรงนู้นครับด้านหลังนู้นครับ เลยเดินมาดูแปลงนี้ครับ นี่ครับ น้ำไม่มีครับพี่น้องครับรอน้ำรอฝนครับ ดินแตกกำแหงเลย แต่ข้าวก็ยังเขียวอยู่ครับ ดูวิ่งมีครับเขาไม่ได้น้ำเลยครับ แต่เขาไม่ได้ฉีดกิ่งทอง นี่ครับ อันนี้ฉีดกิ่งทองครับ เลี้ยงทางใบไว้ครับบำรุงทางใบ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นอีกครับ นี่ครับมาดูอีกหนึ่งแปลงครับ ตรงนี้ถึงปลายโน่น5 ไร่ครับ ฉีดฮอร์โมนไปหนึ่งหนเหมือนกันครับ ก็ฝนตกได้น้ำฝน ข้าวก็ยังเขียวอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ใช้ฮอร์โมนกิ่งทอง อันนี้ยัง ไม่ได้ใช้ เขาไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เปรียบเทียบกันครับ ดูครับพี่น้อง อันนี้ของเราขึ้นหนาตาเลย หว่านที่หลังครับ ข้าวหว่านที่หลังด้วย อันนี้เขาหว่านก่อน นี่ครับ ข้าวเขียว สมบูรณ์มากเลยครับ เดี๋ยวอีก 2 วันฉีดกิ่งทองอีกหนึ่งหนครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับผม สวัสดีครับ